วัดป่าเลไลยก์วรวิหารเป็นวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ที่ถนนมาลัยแมน ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณ จังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสุพรรณบุรี แต่เดิมชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่าวัดป่า ซึ่งภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตปางป่าเลไลย ซึ่งเดิมหลวงพ่อโตนั้นเป็นพระพุทธรูปปาง ประธานปฐมเทศนา เช่นเดียวกับพระพุทธรูปศิลาขาว หรือหลวงพ่อประธานพรวัดพระปฐมเจดีย์ ต่อมาได้มีการบูรณะและทำเป็นปางป่าเลไล ดังเช่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน วัดป่าเลไลยก์วรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ระดับวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ซึ่งหน้าบันของวิหารวัดป่าเลไลมีเครื่องหมาย พระมหามงกุฎอยู่ระหว่างฉัตรคู่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จธุดงค์มาพบสมัยที่ยังผนวชอยู่ เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้วจึงทรงมาปฏิสังขรณ์ นอกจากนี้บริเวณด้านหลังพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโต ยังมีศาลาเล็กๆที่เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อดำที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในพื้นที่อีกด้วย วัดป่าเลไลยก์วรวิหารสร้างในสมัยที่เมืองสุพรรณบุรีนั้นรุ่งเรือง ซึ่งในพงศาวดารเหนือกล่าวว่าพระเจ้ากาแตทรงให้มอญน้อยมาบูรณะวัดป่าเลไลในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ประชาชนมานมัสการหลวงพ่อโตซึ่งประดิษฐานอยู่ในวิหารสูงเด่นเห็นแต่ไกล เป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลศิลปะสมัยอู่ทองสุพรรณบุรี องค์พระพุทธรูปสูง ยี่สิบสี่จุดสี่หก เมตร รอบองค์ รอบองค์นั้น วัดได้ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ เมตร ซึ่งภายในองค์พระพุทธรูปนี้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งได้จาก พระมหาเถรไลลาย จำนวน สามสิบหก องค์ วัดป่าเลไลมีความเกี่ยวข้องกับวรรณคดีไทยอันเลื่องชื่อก็คือเสภาขุนช้างขุนแผน นิราศเมืองสุพรรณของสุนทรภู่ซึ่งปัจจุบันวัดป่าเลไลมีสถานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ได้รับการยกฐานะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง โดยวัดป่าเลไลนั้นมีงานเทศกาลสมโภชและนมัสการหลวงพ่อวัดป่าเลไลปีละสองครั้ง คือช่วงวันขึ้น ห้าถึงเก้า ค่ำเดือน ห้า และ ห้าถึงเก้า ค่ำเดือน สิบสอง